ดูด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยฐานที่3ครับ ฐานที่3ยังไม่เสร็จนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ
ยังไม่เสร็จนะครับเอาค่อยๆลงมาหัวหน้าเอ้ย หัวหน้าฐานสามถ่าย
โอเคครับ นะครับให้ความสนใจมาที่ฐานจุดที่2นะครับ ของทีมงานเปิดฟ้านครแดงครับเป็นต้นไปของห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลเน็ตเวิร์กจากจังหวัดอุบลราชธานีมอบหมายทางด้านเปิดฟ้านครแดงเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป ขอขอบคุณฐานที่ครับท่าน ผู้กองครับ ฐานที่หนึ่งหมายเลข
ต่อฐานที่หนึ่งครับอาจารย์ นัมเบอร์10เทพเวลานสธนพร
โอเคครับขอบคุณครับ ให้ความสนใจว่าไงฐานสี่คือบอกไป
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ฐานที่3จะจุดฐานที่1ฐานที่3บ้างไงครับ ฐานสี่
เอาดูไปมาแล้วครับ
จุดได้บอลจุดได้บอล เอาเลยแล้วกัน
เอาเลยแล้วเราพา คุณมันดึง
ลงได้ไหมเดี๋ยวฐานที่4ยืนเทียบด้วย
ครับให้เป็นบ้างเชือก
ยังนะครับยังนะครับฐานที่1ขอร้อง เพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัย ฐานที่4ลงไปปั๊บ
โอเคครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่1นะครับ ของคุณนางเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์เป็นต้องไปของคุณธนพรตันรัตนาครับถวายองค์พระมหาราชวัดจากหลวงเวท3 2 1 ไป
ของคุณธนพร รัตนาใช่
ว้า เขาเป็นฟ้าเสียม
ลูกสาวของ คุณครูสมานคุณครูเกวันรัตนา
มาจากอันดองโคโดนะครับเกาหลีใต้ครับ
โอ้เกาหลีไม่เองกัน
โอ้บอกไปเกาหลี
ต้องไปเกาหลีไม่เอง
ครับผมนี่แหละครับนี่แหละครับคุณต้องไปบ้านเราเลยครับ ผมมีจิตท่านะครับโม มาถึงเพื่อให้พระมหาธาตุวัดกลางหลวงอีกของเขานะครับ
ขณะนี้เรากำลังถ่ายทอดสดนะครับในรายการตลอดข่าวช่อง 32ไทยรัฐทีวีนะครับผู้ใดได้เข้ากล้องมาเด้อ นะครับตลอดข่าว
ฐานที่สี่พร้อมยังนะครับล็อกหาง แล้วก็ขยับขยายออกมานะครับ
ฐานสามพร้อมนะครับฐานที่สามพร้อมยกธงเขียวแล้ว ท่านผู้กองฐานที่สามครับ เราจะจุด
ฐานที่สาม
ยกธงเลยแกแดงแกแดง
ยก ฐานที่สามจะเฝ้าลงครับเจ้านายเอาธงลงนะครับเอาธงแดงขึ้น
เอาไม่เป็นไรนะครับเราจะจุดที่ฐานจุดที่5แล้วฐานที่ขยับขยายนะครับ
ฐานสี่ลงจะหน่อยเด้อ เราจะจุดฐานที่ห้านะครับ พร้อมฐานที่สี่ยกมือดิ พร้อมปล่อยเลยปล่อย
โอเคครับ ให้ความสนใจในที่ฐาน
ปิด
เป็นบั้งไฟของคุณบัญชาปานเพชรครับทีมงานเทพบุรุษเป็นผู้สร้างสรรค์3 2 1 ไป
ข้อมูลฐานสามส่งมาเลยครับ ฐานที่สามนำเบอร์
ฐานที่สามยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับนำข้อมูลเข้ามาหาคณะกรรมการด้วย
นะครับ เราจะปล่อยฐานที่สามฐานที่สองว่าไงครับ จะยกมือคนเดียวแล้วปล่อยอีกเลย
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
จะว่าเราจะไม่เอาอีกได้ไหม บั้งไฟเราเยอะนะครับก็ ทีมงานก็แข็งแรง นะครับก็ดี
แข็งว่า เวลาสุดท้าย
แล้วเราที่สำคัญปีนี้เขาสูญซานะครับสูญซาเนื่องจากว่าฝนฟ้านะครับ
แม่นหวานแม่น
ไทยธรรมชาติ เอาพร้อมฐานที่สามยกมือเดี๋ยวเลยบ้าง โอเคนะ ความพร้อมมาที่ฐานที่สามลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สาม ของคุณของนางสาวพิมลรัตน์เสวตกุลทร ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่บุญทองสร้างสรรค์3 2 1ไป ตึ้งโก้ ฐานที่สองนี่ ก่อนบอกไฟสู้ติ้งๆเลยว่ะรับพยานที่กันด้วยท่านผู้กอง ก่อนแน่นครับว่า เอาบุญบ้านเฮาซอยกันเราขออนุญาตแจ้งเวลานะครับบั้งไฟแสนฐานจุดที่5หมายเลข7นะครับของคุณเพชรรัตดา จันทเลิศ หมายเลข7จากค่ายเพชรพนมครับ340ฐานจุดที่4จากค่ายสิรินภาของคุณวิจิตรภาษี260วินาทีอยู่กับฐานจุดที่2หมายเลข15เปิดฟ้านครแก ห้างหุ้นส่วนจำกัดอุบลเน็ตเวิร์กนะครับ310วินาที ต่อไปล้านฐานจุดที่1หมายเลข10ครับจากค่ายพิเวลาของนางธนพรลัลนาครับ300พอดี ฐานจุดที่5หมายเลข34ของคุณบัญชาปานเพชรจากค่ายเพชรพนม50วินาที ฐานจุดที่3จากค่ายพิกุลทองของคุณวิมลลักษณ์เสวตกุลทร75คะแนนเชิญครับ ครับผม
ฐานที่หนึ่งครับ number 49คุณอมรชัย สิริสมุทรนะครับ
ความพร้อมมาที่ฐานที่1นะครับ ของคุณอมรชัยฐานที่2ฐานที่2ได้แล้วไหมครับ เดี๋ยวเด้อ ฐานที่5เดี๋ยวยกต้องอยู่ที่ฐานที่4แจ้งข้อมูลเลยได้เลยครับ
ฐานที่สี่ขออนุญาตครับหัวหน้า
แจ้งข้อมูลมาเลย
ข้อมูลยังไม่มีครับจุดไม่ได้ครับด้วยความเคารพ
ครับเพื่อความชัดเจนถูกต้องนะครับดังนั้นก็ ทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกัน ความพร้อมมาที่ฐานที่1ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่1ของคุณอมรชัยศรีสมุทร บริษัท YCL จำกัดถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทเหตุเวลาสร้างสรรค์3 2 1ไป ขันบังไฟบ่ขึ้นคนจะได้เหยียบตมอยู่ในน้องบังไฟมันขึ้นจะได้
ขออนุญาตนะครับท่านอาจารย์ฐานที่สี่มาแล้วข้อมูลนะครับเข้าไปเลย
ครับผม
number 36ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนคุณสมพร
ไก่วง
ไกรวงครับ
โอเค ความพร้อมมาที่ฐานที่3ฐานที่4ใช่ไหมครับ
ฐานที่สี่ครับอาจารย์ครับ
ฐานที่4ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่4ของคุณสมพรไกรวงศ์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เจ้าพ่อเมืองแสนสร้างสรรค์3 2 1ไป เร็ว แม่รถลงฐานที่สองครับ
ฐานที่สองเบอร์39
เบอร์
ครับ
39
นางสมจันทร์ สังเวียนหน่อยดาวเหนือทางต้นเลย
นี่เราเป็นเก่งการมาไม่ว่าเกิน มา ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทอรไทยเบิกฟ้าสร้างสรรค์3 2 1ไป เข้า ว้าวโตเพราะนั้นจะได้เสียเดียวเลยท่าน เสียกับไม่ได้เลยโอ้ยเดี๋ยวพี่ที่ใจขาดตัว เปล่าไปเรื่องบนนะพี่น้องเสียได้แกนี่
ล้านนะครับ เราจะนำบั้งไฟ เข้าสู่ฐานจุดที่หนึ่ง นะครับก็ รายงานไปยังผู้รับฟังการถ่ายทอดสดนะครับทางคลื่นวิทยุ FM .00 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ 96.25 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ 99.54 เมกะเฮิรตซ์นะครับที่ท่านได้มีการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะ
นะครับเราให้ความสนใจมาที่ ฐานจุดที่3นะครับเป็นบั้งไฟแสนของทีมงานโพเงินครับเป็นบั้งไฟของคุณกมลรัตน์แสงขาวจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อม3 2 1ไป
แม้ฝนจะตกเราก็มีร่มนะครับ ร่มสีเหลืองๆนี่ผมอ่านว่าเป็นไวๆ ครับเอาทั้งไว
3 2 1
เชษฐพงศ์
แสวงแก้วจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท3 2 2 1ไป
ทดสอบ เอาละบัดที่นี่ คุณลาเด้อ โอ้มาได้สิฟังหมอลำเลยพี่น้อง หมอลำเพิ่นมาแจกข่าวไว้ล่ะ แจมนภา เพชรพระราชัย เป็นจำบ่ผิดบ้านลุงผมนี่ล่ะลุงเอก บ้านโนนย
อรไทยเบิกฟ้าเจ้าของบั้งไฟนางสาวชุติ ประภาวรรัตน์นะครับ
เราจะจุดฐานที่สองนะครับฐานที่สองของอรไทยเบิกฟ้าครับผม
ฐานสาม
ฐานสามหลบไปก่อนลูก
ค่อยๆ ลงมาก่อนนะครับเด้อฐานสามเนี่ยกันบ้านกับหันหน้าใส่บังไฟครับอย่าหันหลังใส่ไอ้
ฐานที่สี่กำลังดึงเสียบอยู่
ความปลอดภัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่มาร่วมประชุมการจุดบั้งไฟครับ ให้ความสนใจมาที่ฐานที่สองนะครับ เป็นบั้งไฟแสนของนางสาวชุติภาวรวัฒน์มอบหมายทางด้านอรไทยเบิกฟ้าเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุเวศ3
เรามาฐานที่หนึ่งแจ้งข้อมูลครับ number 8นะครับ เจ้าของบั้งไฟ ธนพลสาบัวนะครับ
สาบัวหรือสามั่ว
จัง
บัวบัว
ครับ
เรามาอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟล้านนะครับฐานที่หนึ่ง ของคุณธนพลสาบัว เวลาสร้างสรรค์ 3 2 1
ขออนุญาตเด้อ
ขอจอ5462นครปฐมนะครับ ซอยๆกันนะขยับรถนะครับขยับรถ เป็นไห้จะได้รถพดอกก็ได้ ครับผม ความพร้อมมาอยู่ที่ฐานที่ สี่ก่อน เห็นยกคู่
สักครู่นะครับเอาฐานที่สี่ก่อน
ครับผม
พากันหากินเขาลูก
number 5นะครับสากลการช่าง นางวัชรินทร์หอมสุขครับ
ความพร้อม ของ ฐานที่สี่นะครับหมายเลข5ของคุณวัชรินทร์หอมสุข เป็นบั้งไฟแสนนะครับ ฐานที่สามฐานที่สามทางไหนครับถอยให้ได้บ่
ฐานที่สามเป็นไงครับหัวหน้า
ฐานที่หา ฐานที่หาเอียงทางที่จะได้อยู่เนาะฐานที่หาเนาะ
หัวหน้าหันหน้าเขาหาบั้งไฟหันหน้าเขาทาง ฐานที่สี่นะครับ
ช่วยกันนะครับช่วยกัน ความพร้อมดูที่ธงนะครับถ้าธงสีเขียวผมจะปล่อยนะครับ ความพร้อมมาที่ฐานที่สี่ เป็นของคุณวัชรินทร์หอมสุขหมายเลข5ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สากลการช่างสร้างสรรค์3 2 1ไป go ไป ที่ห้า เป็นบั้งไฟแสนนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่5ของคุณประธานินศรีชนะ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป go ไป เทพพนม